อนุโมทนาสาธุเนาะ ก็วันนี้ก็จะพาดูเนาะ ว่า อยู่ตรงนี้บรรยากาศเป็นยังไง นี่เนาะบรรยากาศเนาะนี่ก็เป็น ห้างนา เนาะ ของโยมที่โยมเขาหน่อย บรรยากาศรอบๆที่อาตมา อยู่ ตรงนู้นก็เอาเป็นร่มร่มไม้ไว้ทำอะไรเนาะ ไว้เวลาญาติโยมมาก็จะนั่งพักกันอยู่ตรงนู้น นี่ก็เป็นที่อาบน้ำ ที่อาบน้ำ นี่เนาะอาบน้ำ อาบน้ำ น้ำนี่เนาะ เอออาบน้ำนี่ขุดน้ำบ่อ ขาเรียกว่าขุดนะ ขุดน้ำบ่อโอ้ก็เริ่มใสบ้างแล้วน้ำ เป็นบรรยากาศ บรรยากาศดีมากตรงนี้ก็เป็นคลองเนาะ เป็นป่าคลอง ข้างล่างนี่ก็รกหน่อย ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดกัน ก็ว่าจะถางงานมันเยอะเนาะ ก็จะปรับปรุง เพราะว่าต้องได้ถางเผื่อญาติโยม เอ่อโยมมา มาก็จะให้กางเต็นท์กันข้างหลัง เพื่อมาปฏิบัติ นี่เนาะที่ว่าผ่าไม้เมื่อวาน วานนี้ก็เหนื่อยมากยังผ่าไม่เสร็จเลยเนาะ ก็เราต้องผ่าตากแดดไว้เนาะ ผ่าตากแดดไว้ เป็นบรรยากาศเนาะ เป็นบรรยากาศนี่ก็ยังเหลืออยู่เนาะ <coughs> ญาติโยมท่านใดอยากจะเข้ามาช่วยเข้ามาเนาะ อยากจะร่วมบุญกันสร้าง อ่าเป็นตะปุมตะปู ก็เชิญได้เนาะเพราะว่าตะปูก็ใช้เยอะ เพราะว่าเราจะต้องผ่าไว้ก่อน เออ ผ่าไว้ นี่ก็โดนมีด นี่เป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ เนาะ เอาสังกะสีเก่าๆเรามาทำแล้วก็ผ้ามาคลุม ที่หลานเทให้เมื่อวาน ญาติโยมเมื่อวานมาก็มาช่วยกันเยอะวันนี้ก็น่าจะมากันเยอะอยู่ มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ นั่นเป็นป่ายาง จะเป็นที่อาตมาพักเนาะ อาตมาพักก็อยู่แบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ นี่ กันแบบง่ายๆ เนาะ เป็นพระ โอ้บรรยากาศดี เนาะ ตอนนี้แหละ <coughs> ที่อาตมาอยู่ ก็ว่ามาอยู่พักอยู่นี่ก่อน เพื่อจะได้ไปสร้างที่ตรงนู้นเนาะเวลาเราสร้างก็มาพักตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็จะได้ไปอยู่ตรงนู้น อยู่นู่นก็จะอยู่ไกลหมู่บ้านมากห่างจากออกจากหมู่บ้านยี่สิบโลเนาะ อยู่ในป่าเลย เป็นท้องไร่นั่นนะ ไม่มีบ้านคน เพราะว่า <coughs> อาตมา โยมให้มาพักอยู่นี่ก่อนเพราะว่าเราจะได้ ทำโต๊ะทำอะไรกันเวลาเราซื้อของแล้วญาติโยมจะได้เข้ามาช่วยกันได้ง่าย เนาะ ถ้าไปอยู่นู่นขาดเหลืออะไรเราก็ไม่มีรถไม่มีอะไรเดินออกมาก็ไกลมาก ก็อยู่คนเดียว